โคโลสซัสแห่งโรด Colossus of Rhodes เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคโบราณ โคโลสซัสแห่งโรดเป็นสัญลักษณ์สำคัญของอารยธรรมกรีกในสมัยนั้น โคโลสซัสถูกสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะของชาวเมืองโรดที่สามารถต้านทานการรุกรานจากกองทัพของกษัตริย์อันทิโกนุสที่หนึ่งแห่งมาซิโดเนียและลูกชายของเขาเดเมทริอุสในปี สามร้อยห้า ก่อนคริสต์ศักราช การก่อสร้างโคโลสซัสแห่งโรด การก่อสร้างโคโลสซัสแห่งโรดเป็นหนึ่งในโครงการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคโบราณ โดยการก่อสร้างเริ่มขึ้นประมาณปี สองร้อยเก้าสิบสอง ก่อนคริสต์ศักราช และเสร็จสมบูรณ์ในปี สองร้อยแปดสิบ ก่อนคริสต์ศักราช ใช้เวลาทั้งหมด สิบสอง ปี จัดเป็นหนึ่งในผลงานทางวิศวกรรมและศิลปะที่โดดเด่นที่สุดของโลกยุคนั้น โคโลสซัสถูกออกแบบและสร้างโดย Thales of Lindos ซึ่งเป็นประติมากรที่มีชื่อเสียงในยุคนั้น และเป็นศิษย์ของไลซิโปส ซึ่งเป็นศิลปินผู้เชี่ยวชาญการสร้างรูปปั้นขนาดใหญ่ รูปปั้นนี้มีโครงสร้างภายในที่ทำจากหินและเหล็ก เพื่อรองรับน้ำหนักของรูปปั้นขนาดมหึมา เหล็กถูกนำมาใช้สร้างโครงข้างในให้แข็งแรง ก่อนที่จะหุ้มด้านนอกด้วยทองสำริด ซึ่งเป็นโลหะผสมของทองแดงและดีบุก โดยวัสดุนี้ได้จากการหลอมอาวุธของทหารมาซิโดเนียที่พ่ายแพ้ รูปปั้นมีน้ำหนักมากและต้องใช้วัสดุมหาศาล เทคนิคการก่อสร้าง การสร้างโคโลสซัสอาจเริ่มก่อสร้างขึ้นจากฐาน โดยสร้างฐานก่อนแล้วค่อยๆก่อรูปปั้นขึ้นไปทีละส่วน โดยการสร้างฐานขึ้นมาสูงพอสมควรเพื่อรองรับน้ำหนักของรูปปั้น การสร้างรูปปั้นขนาดใหญ่ในสมัยนั้นมีความท้าทายสูง โดยเฉพาะการทำให้โครงสร้างมีความมั่นคงไม่ให้พังลงจากน้ำหนักตัวเอง และอาจใช้เครื่องมือก่อสร้างเช่น รอกและคาน เพื่อยกชิ้นส่วนโลหะและหินขึ้นไปในที่สูง ซึ่งเป็นเทคนิคขั้นสูงในยุคนั้น สถานที่ตั้ง รูปปั้นโคโลซัสตั้งอยู่บริเวณใกล้ท่าเรือของเมืองโรด เพื่อเป็นสัญลักษณ์ต้อนรับผู้ที่เดินเรือเข้ามายังเมือง อย่างไรก็ตาม ไม่ได้มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ยืนยันว่ารูปปั้นนี้ตั้งตรงหรือแยกขาอยู่ที่ปากท่าเรือตามที่เป็นตำนาน รูปปั้นโคโลซัสมีความสูงประมาณ สามสิบสาม เมตร ซึ่งถือเป็นหนึ่งในรูปปั้นที่สูงที่สุดในยุคนั้น โดยความสูงของโคโลซัสเทียบเท่ากับอาคาร สิบ ชั้นในยุคปัจจุบัน และมีขนาดใกล้เคียงกับเทพีเสรีภาพในนิวยอร์ก ความพังทลาย โคโลสซัสแห่งโรดประสบความพังทลายหลังจากถูกสร้างขึ้นมาได้เพียง ห้าสิบสี่ ปี เนื่องจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในปี สองร้อยยี่สิบหก ก่อนคริสต์ศักราช หลังจากการพังทลายของโคโลสซัส ชาวเมืองโรดได้ทำการปรึกษาผู้พยากรณ์ในเรื่องการซ่อมแซม แต่ได้รับคำทำนายว่าหากสร้างรูปปั้นขึ้นมาใหม่ จะนำมาซึ่งโชคร้าย ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงตัดสินใจไม่สร้างโคโลสซัสขึ้นใหม่ ปล่อยให้ซากปรักหักพังของรูปปั้นอยู่เช่นนั้นหลายร้อยปี ชิ้นส่วนของโคโลสซัสยังคงถูกทิ้งอยู่ในพื้นที่เป็นเวลาหลายศตวรรษ จนถึงปี หกร้อยห้าสิบสี่ หลังคริสต์ศักราช เมื่อเกาะโรดถูกกองทัพอาหรับเข้ายึดครอง เศษซากของรูปปั้นถูกนำไปขายเป็นเศษโลหะตามตำนาน โดยชาวอาหรับขายโลหะเหล่านี้ให้กับพ่อค้าชาวยิวที่ขนเศษโลหะไปขาย การเป็นตำนานและสัญลักษณ์ ถึงแม้โคโลสซัสจะพังลงและเศษซากถูกขายออกไป แต่โคโลสซัสยังคงเป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่และหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ เรื่องราวของโคโลสซัสยังคงถูกเล่าขานตลอดหลายศตวรรษ แม้กระทั่งในยุคปัจจุบัน การเสนอก่อสร้างใหม่ในยุคปัจจุบัน มีความพยายามและข้อเสนอในยุคปัจจุบันที่จะสร้างโคโลสซัสแห่งโรดขึ้นใหม่ โดยเฉพาะในคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ แต่จนถึงปัจจุบัน โครงการนี้ยังไม่ได้รับการดำเนินการใดๆ ซึ่งหนึ่งในโครงการที่สำคัญเกิดขึ้นในปี สองพันสิบห้า เมื่อกลุ่มสถาปนิกและนักออกแบบจากหลายประเทศในยุโรป ได้เสนอแผนการสร้างโคโลสซัสขึ้นใหม่ในเมืองโรด โดยมีความสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ซึ่งสูงกว่าโคโลสซัสดั้งเดิมถึงเกือบ ห้า เท่า โครงการนี้วางแผนให้รูปปั้นมีการสร้างด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย เช่น การใช้แผงพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อให้พลังงานไฟฟ้าแก่เมือง และทำให้รูปปั้นเป็นพิพิธภัณฑ์หรือตึกที่สามารถเดินเข้าไปชมข้างในได้ แม้ว่าแนวคิดการสร้างโคโลสซัสขึ้นใหม่จะได้รับความสนใจอย่างมาก แต่ก็มีข้อโต้แย้งและความท้าทายที่สำคัญต่างๆ เช่น เรื่องงบประมาณและการรักษาประวัติศาสตร์โบราณแบบนี้ให้คงอยู่ โคโลสซัสแห่งโรดถือเป็นตำนานและสัญลักษณ์แห่งความรุ่งเรืองทางวัฒนธรรมและวิศวกรรมของโลกยุคโบราณ แม้ว่าจะไม่หลงเหลืออะไรนอกจากตำนานความยิ่งใหญ่ แต่รูปปั้นโคโลสซัสแห่งโรดยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ ความเชื่อทางศาสนาและความแข็งแกร่งของชาวโรด ซึ่งยังคงถูกเล่าขานและเป็นที่จดจำในฐานะของหนึ่งในหลายสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ และจะเป็นที่จดจำในปัจจุบันไปจนถึงอนาคต ขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ ฝากกดติดตามและแชร์คลิปของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ